สวัสดีค่ะ พบกับช่อง Dara Gossip เสิร์ฟข่าวเด่นประเด็นร้อนทุกวันทางช่อง YouTube จากที่กานต์วิภากรโพสต์ข้อความฉะแหลกด่าด้วยถ้อยคำที่รุนแรงดรีมแฟนสาวเสือเสฏกานต์ ถึงปมของในบ้านหาย แถมเดือดที่มายุ่งกับลูกๆอีกสองคนของตน ต่อมาดรีมได้เคลื่อนไหวโดยการโพสต์ข้อความตอบโต้ผ่านสตอรี่อินสตาแกรมด้วยว่า สิ่งที่บุคคลที่สามได้กล่าวหาไม่เป็นความจริง ในโพสต์สุดท้ายของสาวดรีมที่โพสต์ไว้ตั้งแต่วันที่ หนึ่ง พฤศจิกายน มีชาวเน็ตเข้าไปคอมเมนต์เป็นจำนวนมาก ว่าการเงียบไม่ใช่สิ่งที่ดี ถ้าไม่ผิดอย่างที่เขากล่าวหา ควรออกมาชี้แจงเพื่อปกป้องตัวเองดรีมเข้ามาตอบว่าขอบคุณค่ะ ขอรวบรวมหลักฐานก่อนนะคะ ออกมาพูดแน่ค่ะ เสียหายขนาดนี้ ขอบคุณอีกครั้งค่ะ ทั้งถามถึงข้อเท็จจริงเรื่องสมุดบัญชีธนาคาร ว่าต้องเอาหลักฐานมาแสดงค่ะ ถ้าน้องเขาขโมยจริง น้องจะเอาไปทำไมแค่สมุดบัญชี ถอนก็ไม่ได้ ซึ่งดรีมได้ตอบคอมเมนต์ว่า ใช่ค่ะ จะเอาสมุดบัญชีไปทำไมคะ ไม่เข้าใจเหมือนกันค่ะ ทางบ้านก็มีฐานะค่ะ ไม่จำเป็นต้องไปเอาของคนอื่นเลย ในเมื่อที่บ้านก็มีเช่นกัน ขอบคุณสำหรับกำลังใจนะคะ รวมทั้งมีคนเข้ามาให้กำลังใจเป็นจำนวนมาก อาทิเช่น สู้ๆครับผม ขอให้ผ่านไปด้วยดีนะครับ ผมเป็น เอฟ ซี พี่เสก ไม่เชื่อว่าคุณเป็นแบบที่คุณป้าโรคจิตกล่าวหา และสงสารพี่เสกที่ไม่ได้พักผ่อนหย่อนใจสักที มีแต่คนสร้างเรื่องให้ปวดหัวตลอด สู้ๆนะครับ ขอให้ผ่านไปด้วยดี ผมเชื่อว่า เอฟ ซี ส่วนใหญ่ไม่คิดแบบป้าโรคจิตแน่นอน คำว่ากะหรี่นี้ฟ้องได้เลยนะคะ เอาให้คุกสักที เบื่อคำว่ารอลงอาญาเต็มที เลิกกับลูกเขาเถอะ บ้านนี้สงครามประสาทอะ เสียสุขภาพจิตมาก ยิ่งประกาศว่าจะไม่ยอมรับเป็นลูกสะใภ้ด้วย ถอยเถอะ ให้เขาอยู่กับครอบครัวเขาไป เสือนะ ด่าเสียหายแบบนี้ฟ้องเถอะค่ะ เสียหายถึงครอบครัวเรา เป็นต้น และล่าสุดดรีมได้โพสต์ ไอ จี Story อีกครั้ง โดยข้อความว่า ประเด็นที่ทุกคนถกเถียงกันอยู่ตอนนี้ ว่าของที่ใส่อาจจะเป็นของอีกฝ่าย อยากจะบอกตรงนี้เลยนะคะ นาฬิกาปาเต็ก เอ พี Rolex ที่อยู่ใน Story ทั้งหมด รถยนต์ S-Class บี เอ็ม ดับเบิลยู เซเว่น สีขาว เป็นของที่บ้านทั้งหมด ไม่ใช่ของอีกฝ่ายแต่อย่างใด ขอบคุณที่มาแหล่งข่าวจากข่าวสดออนไลน์ ขอบคุณทุกท่านสำหรับการรับชมช่อง Dara Gossip นะคะ อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อไม่พลาดข่าวทุกวันนะคะ แล้วพบกันใหม่ สวัสดีค่ะ